จนาภาคะเจตนา บ่มีใจ๋ขาวใสผ่องแผ้ว อปราภาคะเจตนา หากได้หื้อตานแล้ว บ่มีใจ๋จมจื้นยินดี บ่มีปีติใสจื้นต้องยังหวงข้องโดยโลภะมัจเฉรธรรม ผู้ข้าตังหลายก็กั๋วเป๋นโตสนกรรม มาติดแปดจึงได้แผ่ขอสุมาขอสรรพวัตถุต่างนานา หายโผดหื้อหายจากโต้ษหมู่เวรกรรม หื้อหายจากนิวรณ์ธรรม กรรมอันเป๋นบาปอันจักห้าม เสียยังหนตางอันจักขึ้นไปสู่จั๊นฟ้าและเนรปาน เสียแก่มูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย จุผู้จุคนจุใหญ่น้อยจายญิงนั้นจุ่งจักมี กายะตวาเร วจีตวาเร มโนตวาเร สัญจิจจโตสัง อสัญจิจจโตสัง สัพพังโตสัง ขมาตุโน
ลำดับโอกาสต่อไปก่อนที่เราจะได้ทอดถวายผ้ากฐินนะครับ ก็จะขอประกาศยอดจตุปัจจัยแต่ละสายให้กับบรรดาคณะศรัทธาสาธุชนได้รับทราบด้วยกันนะครับ สายที่ 1 คุณพิทุย คุณนงคา แซ่อึ้ง 15,548 บาท สายของคณะศรัทธาวัดป่าบุก 290,000 บาท สายบุญลาดพร้าว ข้าวต้มขาไก่ 78,973 บาท สายคุณโยมอรุณี สิรินทสมบัติ 83,000 บาท สายบุญสุโขทัย นำโดยพันตำรวจเอกนิคม คุณครูอัมพิกา เอี่ยมสำอาง 130,990 บาท สายบุญกรุงเทพมหานคร 64,000 บาท สายบุญคุณณัฐวรรณ มีสุข 23,290 บาท สายบุญเชียงใหม่ คุณทองคำ คุณเจียมจันทร์ ชัยสิทธิ์ 19,000 บาท สายบุญจังหวัดระยอง คุณมนตรี หลวงใจ 10,000 บาท สายบุญสหรัฐอเมริกา คุณสุทธิรักษ์ อินกองงาม 50,000 บาท สายบุญนิคมอุตสาหกรรมลำพูน 10,000 บาท สายบุญบ้านไร่หลวง อำเภอแม่วาง นำโดยนายเชา กันทารักษ์ นายชัยวัน จันทร์สุข 11,499 บาท ลูกหลานของแม่หลวงมากาสุยะ 13,000 บาท ลูกหลานของพ่อบุญทรัพย์ นางสุธิราเนตรผา 13,140 บาท คณะอำเภอบ้านนานะครับ โดยการนำของหลวงพ่อท่านพระครูโพธิรัตนธรรม รองเจ้าคณะอำเภอบ้านนานะครับ พร้อมกับด้วยหลวงพ่อท่านพระครูโสภณนาคกิจนะครับ เจ้าคณะอำเภอ ตลอดจนถึงพระสงฆ์นะครับ และคณะศรัทธารวมจตุปัจจัย 233,171 บาทนะครับ สายคุณโยมรวมปัจจัยทั้งหมดนะครับ ในการทอดกฐินปีนี้นะครับ 1,45,611 บาทนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ใครจะต่อยอดอย่างไรนะครับ แต่ที่เราจะถวายนะครับ ลำดับโอกาสต่อไปก็จะเป็นการทอดถวายผ้ากฐินนะครับ สำหรับเจ้าภาพแต่ละสายที่รับผ้าแล้วนะครับ ก็ได้อธิษฐานผ้านะครับ เดี๋ยวมัคคนายกจะเป็นผู้กล่าวนำนะครับ เราจะตั้งนะโมพร้อมกัน
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง มะยัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐินะ จีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะ จีวะระทุสสัง ปะฏิคคัณหาตุ ปะฏิคคะเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กะฐินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร พร้อมกับของบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน พร้อมกับของบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ณโอกาสต่อไปนะครับ จะได้นำผ้ากฐินผ้าไตรเอกนะครับมาวางบนที่หน้าสงฆ์นะครับ นอกนั้นก็เป็นไตรรองนะครับไตรรองได้ประเคนพระสงฆ์ทุกรูปเลยนะครับ ขอไตรเอกก่อนเลยนะครับ ไตรเอกนะครับมาวางไว้บนที่หน้าพระสงฆ์หลังจากที่ไตรเอกวางเรียบร้อยแล้วไตรรองต่างๆก็ประเคนพระสงฆ์นะครับ แล้วก็ พระสงฆ์ก็จะได้อุปโลกผ้ากฐินเป็นลำดับโอกาสต่อไปนะครับ
โอเคองค์ไหนองค์ไหน องค์นู้น องค์นู้นอ่ะองค์นู้นอ่ะ
คุณโยมก็มาวางตรงนี้เลยนะครับ นอกนั้นก็ประเคนพระสงฆ์นะครับ นอกนั้นประเคนพระเถระเลยนะครับไตรรองนะครับถวายหลวงพ่อ
เออนั่งนั่นแหละ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็น ของกฐินคณะสามัคคี สายจังหวัดนครนายก สายจังหวัดระยอง สายจากกรุงเทพมหานคร สายบุญจากสุโขทัย สายจากจังหวัดพิษณุโลกสายบุญจากลำพูน และสายบุญจากจังหวัดเชียงใหม่ ได้พร้อมใจกันนำมาทอดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วตกลงในท่ามกลางสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงแด่ภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตมอบให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะได้กระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำ พระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พุทธาธิบายได้สังวรณาไว้ว่า ภิ ภิกษุผู้ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นด้วยเทอญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้ว เห็นสมควรแก่ท่านพระครูศรีหสุวรรณวงศ์ เจ้าอาวาสวัดป่าบุกแห่งนี้ เป็นผู้มีสติปัญญา สามารถอาจจะทำกฐินถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรแล้ว จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทอญ สาธุ
ครับ ในโอกาสต่อไปก็นำผ้า บริวารมาประเคนนะครับ จากนั้น ก็เครื่อง ตัวแทนแต่ละสายเจริญพรเชิญได้เลยครับ สายจังหวัดนครนายก สายจังหวัดระยอง สายกรุงเทพ สายสุโขทัย สายพิษณุโลก สายลำพูน และสายจังหวัดเชียงใหม่ นอกนั้นก็ช่วยกันนะครับ ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ประเคนดันพระพุทธด้วยนะครับ
เอาหลบก่อน ยายหลบนิดนึง เออ หลบนิดนึง
คุณโยมอรุณีด้วยนะครับ คุณโยมอรุณี ศรีหสมบัตินะครับ เข้ามาประเคนผ้าด้วยนะครับ เจริญพรครับ ทางด้านท้ายๆก็มีนะครับ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เป็นเนื้อนาบุญของพวกเรานะครับ ที่ได้ร่วมทำบุญทำกุศลด้วยกัน ถือว่าเป็นโอกาสดี ปีหนึ่งนั้นเราก็ได้ทอดทำบุญถวายกฐินสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเราได้ร่วมกันประกอบคุณงามและความดีนะครับ เพื่อจะได้จำรงไว้ซึ่งพระพุทธ ศาสนาของเราตามจารีตประเพณีนะครับ ประเคนหลวงพ่อเลยนะครับ บริวารกฐินด้วยนะครับ มาประเคนหลวงพ่อท่านพระครูศรีหสุวรรณวงศ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าบุกของเรานะครับ ปีนี้ก็ 80 กว่าแล้วนะครับ อายุของท่านนะครับ ก็ยังเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเป็นเนื้อนาบุญของพวกเราด้วยนะครับ ปฏิปทาของท่านเป็นที่น่าเลื่อมใสนะครับ เมื่อประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ ประเคน ยอดปัจจัยต่างๆนะครับ ประเคนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาพรนะครับ ต้นกัลปพฤกษ์ก็ประเคนนะครับเป็นพิธีนะครับ ที่เราได้ต่อด้ายสายสิญจน์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้นั้นหลวงพ่อ ท่านพระครูโพธิรัตนธรรมนะครับ รองเจ้าคณะอำเภอ บ้านนานะครับ จะได้รับประเคน จตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ ขอกับ ด้ายสายสิญจน์นะครับคณะศรัทธาได้ประนมมือขึ้นนะครับ เราจะได้อนุโมทนาพร้อมๆกับหลวงพ่อนะครับ เราจะได้อนุโมทนาพร้อมๆกันนะครับ จับด้ายสายสิญจน์นะครับ นะครับ ประเคนครับ หนึ่ง สอง สาม ประเคนครับ สาธุ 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 ครับ โอกาสต่อไปก็ตั้งใจ รับพรจากพระสงฆ์โดยลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวนิดนึงครับ ของ ตรงไหนนะครับ ยังไม่ได้อนุโมทนาอีกสองรายชื่อด้วยกันนะครับ คุณวิวัฒน์ คุณจำเนียร รวิรุนะครับ จากกรุงเทพมหานครอีก 13,000 บาท คุณยายฟองคำชุ่มฝนนะครับ คุณกมลวรรณชุ่มฝน 2,500 บาท นะครับ ก็ขออนุโมทนานะครับ ครับ ปัจจัยบริวารกฐินได้ถวายได้เลยนะครับ ต่อด้ายสายสิญจน์เรียบร้อยนะครับ ต่อไปขอให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ตั้งใจรับพรนะครับ จากพระสงฆ์ ณ โอกาสต่อไปนี้ครับ
ยะถาวาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง กาเล ภะทันติ สัพพัญญา วะทัญญู เวทะมังคะลัง กาเลนะ ทินนัง อะริเยสุ อุชุภูเตสุ ตาติสุ วิปปัสสะนะมะนา ตัสสะ วิปุลา โหติ ทักขิณา จัง กะโรติ วานะเตนะ ทักขิณา โอนา เตปิ ปุญญัสสะ ภาคิโน ตัสมา จะ เต อะภิวาทะจิตโต ยะสะ ทินนัง มะหัปผะลัง ปุญญานิ ปะระโลกัสมิง ปะติฏฐา โหติ ปาณินันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวั นตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี มังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต สาธุ สาธุ สา
มีครับ มีครับ รับตรงที่ท่านเจ้าอาวาส
ครับ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ครับ ลำดับโอกาสต่อไปเจริญพรพ่อหลวงสง่า สอนจันทร์นะครับ ในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านป่าบุกนี้ ได้กล่าวขอบคุณและอนุโมทนานะครับ กับบรรดาแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เจริญพรครับ
โยมมารับวัตถุมงคล
ครับผม
ทานข้าว พระ
ครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ญาติโยมที่มาร่วมทอดกฐินนะครับ ก็ขอได้มารับวัตถุมงคลนะครับ จากหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดป่าบุกนะครับ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญ ครับ ขอเป็นพระก่อนนะครับ ขอเป็นพระรับวัตถุมงคลก่อนนะครับ ขอเป็นพระรับวัตถุมงคลก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้นิมนต์ท่านขึ้นฉันเพล
ช่วยหลวงพ่อหน่อย ช่วยหลวงพ่อ
ที่ทางคณะศรัทธาวัดป่าบุกได้จัดเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ และในโอกาสนี้นะครับ ผมในนามตัวแทนของพี่น้องคณะศรัทธาวัดป่าบุกนะครับ อยากจะกราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญทอดกฐิน ณ วัดป่าบุกในวันนี้นะครับ ซึ่งแต่ละสายอาจจะไม่ได้ทักทายทั่วถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางสุโขทัยนะครับ ซึ่งมีรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ตลอดจนถึงท่านผู้กำกับและท่านรองผู้การนะครับ ที่ได้เป็นประธานงานในวันนี้นะครับ ผมก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับ พี่น้องคณะศรัทธาวัดป่าบุกคงได้ต้อน คณะกฐินสามัคคีนะครับ รวมสายบุญทุกสายในวันนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะ เราจะได้ทำการก่อสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์พระครูบาศรี อริยวังโส ซึ่งวัดป่าบุกได้ก่อสร้างขึ้นนี้ ให้แล้วเสร็จนะครับ จะได้ทำบุญฉลองกันนะครับ ครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์ ท่านพระครูโพธิรัตนธรรมนะครับ ท่านแจ้งว่า สำหรับญาติโยมที่มาจากจังหวัดนครนายกนะครับ ถ้ารับวัตถุมงคลเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไปทานข้าวกันได้นะครับ ทานข้าวกันได้ที่ลานวัดนะครับ